True for You เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ The sixty Second Game หกสิบ วิพิชิตแสน ขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรคู่หูคู่ซ่าเพชรจ้าและภูมิ
คุณผู้ชมครับ เมื่อทุกวินาทีมีคุณค่า จงรักษามันไว้ให้ดี
เพราะนี่คือ The sixty Second Game
หกสิบ วิพิชิตแสน
พิชิตแสน
สวัสดีครับดีเจภูมิครับ
สวัสดีครับเพชรจ้านะครับและสวัสดีคุณภูมิด้วยนะฮะ
สวัสดีเพชรจ้าด้วยนะครับแหมดีใจจริงๆเลยนะครับช่วงหลังนี้ไม่ค่อยได้เจอกับเพื่อนรักเลย
ครับ
โหนี่ตั้ง สามวันกว่านะ <laughs> ล่าสุดเพื่อนไปกินหมูกระทะมาด้วยกันนะครับ
เออเจอกันบ่อยเจอกันบ่อย
ก็ต้องขอบคุณ True for You ด้วยที่ได้จัดให้เราคู่หูสองคนนะครับกลับมาเรียกว่า
โคจรกัน
ร่วมงานกันใหม่
ใช่
รายการนี้อยากเชิญชวนผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับเพราะรายการของเราเนี่ยเล่นง่ายๆสนุกๆแล้วต้องบอกว่าของรางวัลเยอะจริงๆเน้นเรื่องแจกแจกแล้วก็แจกอีกครับ
ถูกต้องครับถ้ามองด้วยตาจะเห็นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นปลั๊กสามตาพัดลมนะฮะ
พูดอะไรกันเสียเลย
ที่ชาร์จแบตนะฮะ
ของดีๆมีเยอะครับ
อ๋อผมเห็นตรงนั้นนะฮะนะฮะ
นี่ไง ทีวีจอ แอล อี ดี ใหญ่ๆคุณผู้ชมครับเครื่องซักผ้านะฮะ
ครับ
มีเรียกว่าแกดจิตเยอะแยะมากมายเกมของเรานี้เล่นง่ายเล่นสนุกแล้วก็เน้นแจกนะครับ
กติกา หกสิบ วิพิชิตแสน ผู้แข่งขันจะต้องเล่นเกมให้สำเร็จภายใน หกสิบ วินาที พร้อมทั้งวิ่งเข้าไปหยิบของรางวัลอะไรก็ได้ ในห้องออกมาก่อนที่ประตูจะปิด ถ้าออกมาไม่ทัน หรือเล่นเกมไม่สำเร็จภายใน หกสิบ วินาที game over ทันที แต่ถ้าผ่านครบ สิบ เกมต่อเนื่องกัน นอกจากของรางวัล สิบ ชิ้น ยังได้แจ็คพอตพิเศษอีก หนึ่งแสน บาท
สมัครเข้ามาเยอะๆครับคุณผู้ชม
ตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันของเราพร้อมแล้วไปเจอกับเขากันเลยดีกว่า โอ้โห มาแล้ว
และผู้เข้าแข่งขันประเดิมรายการ หกสิบ วิพิชิตแสนท่านแรกของเราก็คือ
โอ้โห
คุณหยวนกวินรัตน์หนุ่มตีหล่อล่ำอารมณ์ดีเจ้าของซิกแพคสุดเท่และของรางวัลที่คุณหยวนอยากได้ในวันนี้ก็คือตู้เย็นขนาดใหญ่นั่นเองครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหยวนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับโอ้โห
ดีใจดีใจครับได้เจอพี่ๆฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับเกือบเกือบดูปากออกรายการแล้วนะฮะนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ ตะกี้ปาก ปากสัมผัส
โอ้โหวันนี้แต่งตัว
โหล่ำล่ำมากหยวนไม่ได้เจอคือรู้ว่าเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว
ล่ำเออ ครับ
ครับผม
แต่ไม่เคยเห็นล่ำขนาดนี้
ใช่
นมทำที่โรงพยาบาลไหนเลยครับเนี่ย
ไม่ใช่
โรงพยาบาลเออเป็นคู่แข่งกับยันฮียันโคมครับผมยันโคม
ครับ
นี่เขาขู่คนอยู่นะเนี่ย
ยายายา
โอ้แต่โอ้ ย
ยาครับยายา
ท่อนบนกระดิกได้นะครับทุกวันนี้นี่ไปเกิดอะไรขึ้นกับหยวนทำไมถึง body ถึงได้แบบสวยแบบแน่นปักขนาดนี้
เออตัวใหญ่มากต้องบอกว่าตัวใหญ่จริงๆ
เออช่วงเศรษฐกิจไม่ดีนะครับผมก็เลยหันอ่าเปลี่ยนอาชีพไปเป็นแบกข้าวสารนะครับผม
ใหญ่ ออกกำลังกายทุกวัน
ออกกำลังกายทุกวันครับช่วงนี้
โอ้เน้นออก
เออ
มัน
กำลังกายเลย
มันบ้ามันบ้ามันไม่งั้นมันนอนไม่หลับครับ
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้น้ำหนักเอ่อถ้าเอ่อก็ไม่ได้ชั่งนะครับแต่ว่าน่าจะ
ที่บ้านไม่มีตาชั่งเหรอฮะ
ฮะผม
แนะนำให้ในในนั้นมีตาชั่ง นะครับ
เขาแค่เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้โห
นักเขาเรียกนักเพาะกายหลายคนไม่ชั่งน้ำหนักเพราะว่า
เออ
บางทีเนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของมวลไขมันเขาจะ
เออ
ดู body ของเขา
เอ อ
ซิกแพคตอนนี้แน่นไหม
ตอนนี้ก็พอได้อยู่พอได้อยู่
โชว์สาวๆทางบ้านหน่อยได้ไหม
นี่
โธ่
ได้หรือเปล่าได้กล้าเปล่าเรียกเรตติ้งรายการให้พี่หน่อย
นี่
โอเคเลยจัดไปเลยครับผม
มาเลย
จัดเลยฮะ
โอ้โห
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 โอ้ย โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยสวย
โอ้โห
โอ้โห
สวยเฮ้ย
โอ้โห
สวย เออไม่ค่อยได้โกน
โอ้โห ครับที่โอ้โหนี่คือขนของเนี่ยครับผม
คือเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยได้โกนไม่ค่อยได้โกน
โอ้ย ครับผม
ครับผมผมไม่ค่อยได้แว็ก้แบบว่าดึงแฟแฟดอะไรไม่ค่อย
โอ
ครับ
ได้ดึง
วันนี้มีเอ่อเรียกว่าของรางวัลอะไรพิเศษอยากจะลากกลับบ้านไหมครับ
เออเครื่องปิ้งขนมปังครับ
โอ้ยขนมปัง
ไปตามกองถ่ายแล้วต้องไปขอเขาตลอดเลย
ผม
ให้ดูก่อนให้ดูก่อน
มีมีเออเป็นไง
เฮ้ยโอ้โห ทีวงทีวีตู้เย็นพัดลม
ใช่
อย่าไปดูพวกนั้นทีวีอะไรพวกนั้นน่ะไร้สาระ
ไร้สาระ
แนะนำหน่อยเพชรจ้าของดีฮะ
ปลั๊กสามตาที่ชาร์จแบตนี่สำคัญ
ฮะ
นะฮะ
เฮ้ยนี่มีมือถือด้วยครับ
มีมือถือด้วย
ครับผม
โอ้โห
สายยางล้างรถก็มีครับ
สายยาง
เอามาทำไมอ่ะใครจะหยิบกลับบ้านอ่ะสายยางล้างรถอ่ะ
เอาเออ คุณอย่าดูถูกครับเพราะว่าถึงเวลาเราทำกิจกรรมปุ๊บถ้ามันเร่งเร่งรีบๆสายยางก็ยังดีครับ
อ่า
โอ้โห
โอ้เป็นไปได้
เหมือนสุภาษิตเขาเรียกว่ากำคลี่ดีกว่ากำตรดครับผม
ครับ
เอาละครับเมาส์กันมาสนุกสนานแล้วนะครับถึงเวลาสำหรับช่วงเล่นเกมครับ
ครับ
เชิญครับ เดินตรงกลางนี่เลยครับ
เชิญเลยครับคุณหยวน
คุณโยมคุณพร้อมสำหรับเกมแรกของคุณแล้วใช่ไหมครับ
ผมตอบว่าไม่พร้อมคุณก็บังคับให้ผมพร้อม คุณไม่ต้องมาถามเลย
งั้น
คุณไม่ต้องมาถามเลยคุณพร้อมไปเลย
เอาเลยครับคุณผู้ชมเกมแรกที่คุณหยวนจะได้เล่นนะครับจะเป็นเกมอะไรคอมพิวเตอร์แรนดอมครับ
ครับผม โอ้โห
มาแล้วครับ
เกม
และเกมแรกของคุณหยวนคือ
เกม
ปึ๊บ
เกมต่อยแผ่นยิปซัมครับ
โอ้โห
โอ้โห อันนี้น่าจะเข้าทางคุณหยวนเลย
เกมต่อยแผ่นยิปซัมเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องต่อยแผ่นยิปซัมให้แตกตามจำนวนที่กำหนด ถ้าทำสำเร็จภายใน หกสิบ วินาทีถือว่าผ่านครับ
เอาละครับถึงเวลาสำหรับเกมแรกของเราแล้วครับหยวนครับ
ครับผม
แผ่นยิบซ้ำห้าแผ่น
สู้ตายครับ
อ๋อโอเค
แต่ดูไปดูมาคุณเริ่มเหมือนอาจารย์ประมาณยิบมันแล้วนะฮะ
ครับผมผม
ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเราได้มีการทดลองมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เฮ้ยจริงป่ะพี่
ปลอดภัยครับในช่วงทดลองเนี่ยก็ทีมงานของเราต่อย
เป็นไง
ถือแผ่นถือแผ่นยิบซ้ำ
ใช่ครับ
ต่อยแล้วเป็นไงฮะ
แตกครับ
หมายถึงว่ายิบซ้ำแตก
หมายถึงยิบซ้ำแตกนะฮะ
โอ้โหอันนี้ฮา
ไม่วันนี้วันนี้เรามี safety ให้กับผู้แข่งขันแล้ว
ไอ้ก็ไอ้ทีมงานที่ต่อยก็ใส่ถุงมือเหมือนผมนี่แหละ
ครับผมเอาครับคุณหยวนครับหกสิบนาทีเชิญ
ครับผม
standby จุดสตาร์ทครับ
ครับผม
เอาละครับ
เฮ้ยขอเสียงหน่อยแล้ว ต้องอย่างนี้
เอาละครับคุณหยวนครับคุณผู้ชมครับได้เวลาแล้วครับเรามาเริ่มต้นเกมแรกของเรากับ The sixty Second Game
หกสิบวิพิชิตแสน
เฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้วโอ้โห
โอ้โห
แผ่นสองโอ้โห
เฮ้ยอ้า
เวลาดีนะ
เฮ้ยอ้า
แผ่นสาม
เวลาดี
สี่
เฮ้ยอ้า
โอ้โหใช้เวลาไปแค่สิบวินาทีครับตู้เย็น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 
เอา
โอ้โห
ตู้เย็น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 
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
ตู้เย็น
เฮ้ย โอ้
โอ้โห มาดูลีลาการปล่อยหมัดอันหนักหน่วงของคุณหยวนกันอีกครั้งครับ เรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยจริงๆ นอกจากนี้ลีลาการอุ้มตู้เย็นของคุณหยวนก็ดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับเนี่ย
ไม่นะไม่นะ
เฮ้ย
ตกใจมากเลยลน
คุณเพชรจ้า
ครับ
คุณลองยกตู้เย็นให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
ผมบอกเขาให้เอาตู้เล็ก
ครับ
คุณโง่ปะเนี่ยคุณยกตู้ใหญ่ออกมา
ทำไมคุณไม่พูดให้จบ
หนักไหมสักหน่อยไหมเพชรจ้าลองโอ้โห
โอ้ยตกใจเลยอะ
งงนะว่าคุณผู้ชม
ครับ
จะ มีใครในโลกนี้ที่อยู่ๆแบกตู้เย็นออกมาได้ภายในเวลาสิบห้าวินาที
ฮะ
ไม่หรอกผมว่าตู้
คุณลองฝั่งนู้นคุณลองฝั่งนู้น
ตู้เย็นน่าจะน่าจะไม่หนักหรอกไม่หนัก
คุณลองฝั่งนู้นนี่แบกตรงกลาง โอ้โหหนักอยู่หนักอยู่ โอ้โห หนักมาก
โอ้โห
เอาตรงกลางตรงกลาง
เอาไม่ใช่ว่าทีมงานไม่มีไม่มีเด็กยกตู้เย็นนะ
ไม่มีฮะ คุณอย่าไปดูรายการอื่นนะฮะ
ฮะ โอ้โห
รายการเราไม่มีนะฮะไม่มีใครมาช่วยเลยนะฮะพิธีกรทำกันเองครับผม
ครับผม
ครับ
ใช้ไม่คุ้มเลย
ครับ ไม่ครับใจเย็นนะฮะ
ครับผม
ช่วงนี้ช่วงเพิ่งเปิดรายการอยู่
ฮะ
เอ่อ
สักครู่เดี๋ยวจะเริ่มมีเด็กทีละคนสองคน
โอ้แต่เมื่อกี้ตกใจมากคุณผู้ชมครับเพราะว่าสามารถที่จะต่อยแผ่นยิบซ้ำนะครับ
โอ้โห
สิบวินาทีแตกหมดเลย
เออ
เจ็บไม่ถามจริงๆ
เจ็บมากครับ
ไหนขอขอดูหน่อยขอดูมือหน่อยแกะแกะแกะถุงของคุณหน่อย
โอ้โหนะฮะ
ถุงมือของคุณนะฮะ
เวลาเขาใส่แล้วเขาจะไม่ค่อยแกะออกครับโอ้โหแหกแหก
อุ้ย อ๋อมีมีแดงๆนิดนึงนิดนึง
โอเคโอเคสบายสบาย
นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
เออนิดหน่อยนิดหน่อยนะ
โอ้แต่เมื่อสักครู่นี้
เฮ้ยทำไมนิ้วผมล็อก เดี๋ยว ทำไมนิ้ว
จริงจังกับการเล่นเกมไปหน่อย
นิ้ว โอ้โห
โอ้โห
หนักไม่ถามจริงไม่เคยแบกตู้เย็นออกมา
เมื่อกี้นี้ไม่รู้สึกหนักเลยฮะ
โอ้โหมันเล่นครับ
เหรอ
ตกใจไง
แต่เรายกยกเวทฟิตเนสทุกวันเงี้ยเราไปประเมินได้ไหมกี่โลที่ยกออกมาเมื่อกี้นี้
อุ้ยก็ประมาณต้องมีเป็นสิบอะครับต้องประมาณสักสิบห้านะสิบห้าไม่เกินสิบห้า
ถ้าคุณ คุณตอบถูกรายการเพิ่มให้คุณอีก ห้าพัน บาท
โอ้ มีมีมีตรงนี้ด้วยฮะอีกห้าพันบาท
ไม่มีไม่มี
คุณครับผมก็จะตอบแต่คิดว่าน่าจะมาสิบห้ากิโล
สิบห้าโอ้งั้นสบาย
สิบห้ากิโลหรือเปล่า
ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับในเกมแรกของเรานะครับคุณหยวนรับไปทีวีหนึ่งเต้ย
ครับ
ไอ้ตู้เย็นครับตู้เย็นโอ้โหพี่ภูมิครับผมยก ยกตู้เย็นบอกทีวียกทีวีบอกตู้เย็นนะครับ
คุณหยวนครับ
พี่นี่เป็นคนยังไงครับเนี่ย
ตื่นเต้นเหมือนกันครั้งแรกครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกัน
คุณหยวนรับไปครับตู้เย็นครับ
เจ
เอาละครับก็ถือว่าคุณหยวนได้พิชิตเกมแรกของเราไปแล้วนะฮะ
ครับผม
คุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้ตัดสินครับ
ยังไง ไปต่อเราต้องเอาตู้เย็นออกมาอีกตู้หนึ่ง
เอาอีกตู้เหรอครับ
เอาตู้เย็นออกมาอีกตู้หนึ่ง
เดี๋ยวนะป้าอย่าเพิ่งเชียร์มั่ว
ครับ
ครับ
คือถ้าผมเลือกที่จะหยุดคือผมได้แค่ตู้นี้ตู้เดียว
ตู้เดียวครับ
ได้ตู้เย็นเอากลับบ้านไปเลย
แต่ถ้าผมไปต่อ
ครับ
ถ้าผมสามารถทำเกมชนะได้ผ่าน mission ได้ผมสามารถเข้าไปยกได้อีก
ได้อีก
ได้อีก
แต่ถ้าเกิดผมทำพลาด
ไอ้นี่ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
อด
ไม่ได้
มีมีร้อยยี่สิบให้นั่งแท็กซี่กลับบ้านไป
ครับผม
ใช่
ทางรายการนะครับถือว่ามีบุญคุณมากให้ร้อยยี่สิบจะบ้าเหรอ
ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดผมไป ไปต่อแล้วพลาดนี่คืออันนี้ก็อดเหรอ
อดเลยอดเลยแต่ว่าผมว่าคุณไม่พลาดหรอกคุณควรจะไปต่อ
อดครับ และอย่าลืมด้วยถ้าคุณสามารถที่จะสามารถเรียกว่าเอาชนะเกมแล้วได้สิบครั้งเนี่ยเงินแสนแตกนะครับ
ฮะ
เออเดี๋ยวนี้เขาฮิตนะสมมติว่าบ้านคุณมีตู้เย็นแล้ว
ฮะ
เอาไปให้เด็กให้เด็ก
มีตู้เย็นอีก
ให้เด็กนี่ผมตั้งใจว่าอยากจะเอาไปบริจาค
อ๋อบริจาคให้ใครฮะ
บริจาคให้กับเด็กพิตตี้ผมเลี้ยงดูด้วย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ผมว่างั้นแหละ
อยู่นะเป็นคนดี
ไม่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 มีไม่มี
ไปบริจาคที่ไหนครับ
ไม่มีนะ
ไม่คิดอยู่ว่าจะเป็นเป็นวัดไหม
เอาล่ะถึงเวลาที่คุณต้องเลือกแล้วนะ
ครับผม
ครับ
ครับผมว่าคุณมีศักยภาพที่น่าจะต้องไปต่อ
ไม่ต้องบิวกันเยอะผมตัดสินใจไปต่อครับ
โอเค
นั่นไง
และคุณหยวนก็พิชิตเกมแรกของเราไปได้อย่างสบายๆ และของรางวัลประเดิมก็คือ ตู้เย็น หกจุดแปด คิวครับ
ผ่านไปแล้วหนึ่งครับคุณผู้ชมครับมาลองดูว่าเกมที่สองคุณหยวนจะเป็นเกมอะไรคอมพิวเตอร์ random ครับ
มาแล้ว
แรนดอมมาแล้วนะครับผม เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสัตว์เลยนะครับผม
ล่าสุดครับ
ครับ
ครับครับครับ
ล่าสัตว์ต้องไปเขาเขียวนะฮะ
ฮึบ
และเกมที่สองของคุณหยวนได้แก่
แหมกำลังสนุกกันเลยทีเดียวครับ เอาเป็นว่าช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อว่าคุณหยวนจะแรนดอมได้เกมอะไรใน The sixty Second Game หกสิบ วิพิชิตแสน
คอมพิวเตอร์ random ครับ
มาแล้ว
แรนดอมมาแล้วนะครับผม เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสัตว์เลยนะครับผม
ล่าสุดครับ
สุดครับ
ครับครับครับ
ล่าสัตว์ต้องไปเขาเขียวนะฮะ
ฮึบ มันคือ
และเกมที่สองของคุณหยวนได้แก่
คือ
เกมจิ๊กซอว์ยักษ์ครับ
เกมจิ๊กซอว์ยักษ์ เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องหยิบชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ยักษ์เพื่อนำไปต่อเป็นรูปโลโก้รายการ ถ้าทำสำเร็จภายใน หกสิบ วินาทีถือว่าผ่านครับ
เริ่มเลยดีกว่าคุณภูมิ
คุณผู้ชมครับถึงเวลาสำหรับเกมที่สองของเราแล้วนะครับกับ The sixty Second Game
หกสิบ วิพิชิตแสน Three, two, one, go! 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 มาแล้วครับ คุณหยวนจะทำได้สำเร็จหรือเปล่า มาแล้ว โอ้โหไวมากไวมากครับ เอาแล้วฮะ
โอเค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 
อ๋อ ใช้ได้ใช้ได้ มาดีครับ
ถูกต้องถูกต้อง
เฮ้ย เอาเอา เอาเอา เอาแล้วครับ ผ่านไป สามสิบวินาทีพอดี
โอเคเอาเอา
ไปแล้วทีวีทีวี
สามสิบวิสามสิบวิ
ทีวีทีวี
ห้าทีวีเอาเครื่องใหญ่เอาเครื่องใหญ่เอาเครื่องใหญ่
ทีวี ทีวี
ยี่สิบวิยี่สิบวิเหลือเฟือเหลือเฟือ
ทีวี เหลือยี่สิบวิครับ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ มาแล้ว
จิ๊กซอว์ทั้งใหญ่ทั้งหนักขนาดนี้ แต่ก็ไม่สามารถหยุดคุณหยวนได้ ตอนเริ่มต้นอาจจะงงนิดหน่อย แต่คุณหยวนก็ทำเวลาได้ดีเลยทีเดียว จนสามารถเข้าไปคว้าทีวี แอล อี ดี สี่สิบเก้า นิ้วออกมาจนได้ครับ
เป็น
หยวนนี่ไม่ธรรมดานะครับเมื่อกี้ผมเห็นเขายกทีวีเครื่องเล็ก
ครับผม ครับ เออ
และก็วางพื้น
ครับผม
โลภมากเหลือเกิน
ไม่ได้ลมมากเขามีสติ
ถ้าเกิดเป็นผมนี่เอามาแต่พัดลมอันแรกแล้วนะ
ตอนแรกวิ่งไปคว้าพัดลมจะวิ่งออกมาแล้วครับ
โถ
ครับ
ผมบอกยี่สิบ ยี่สิบวิ
ครับ
วางพัดลมไปเอาเครื่องใหญ่เลย ตอนแรกไม่แน่ใจไงว่ามีเวลาเยอะหรือเปล่า
คุณหยวน
ฮะ
คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า
ทำไมครับ
คุณเอาแต่ทีวีมาแล้วปลั๊กอะ แล้วแล้วคุณจะดูยังไง
เออ
ครับผม
ไม่มีปลั๊กคุณไม่ได้เอาปลั๊กออกมา
เออ
เพชรจ้าครับ
ครับ
ยังเหลืออีกแปดเกมเกมที่สามปลั๊กเกมที่สี่รีโมท
เออ
ครับ
รีโมทด้วย
ครับผม
เดี๋ยว
เกมที่ห้าถ่านใส่รีโมทได้ไหมครับ
อันนี้คือหยิบอะไรออกมาได้แค่นั้นเลยเหรอครับ
ได้แค่นั้นครับ
ได้แค่นั้นนะฮะ
โอ้ยรายการเราไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอกนะครับคุณหยวน ตอนนี้เรามาสรุปเกมที่สองของคุณหยวน ซึ่งรางวัลสะสมที่ได้รับไปก็คือทีวี แอล อี ดี สี่สิบเก้า นิ้วนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเลยว่าคุณหยวนจะขอไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ
คุณหยวนครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยคุณได้ทั้งทีวีนะครับสี่สิบเก้านิ้วและตู้เย็นขนาดใหญ่มาแล้ว
โอ้โห
นะครับอยากจะถามว่าคุณจะไปต่อ หรือคุณจะพอ
หรือจะพอแค่นี้ครับ
ผมเป็นคน
อ่า โอ้โหโอ้โห
เพลงมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ครับ
นี่ถ้ามีดาบนี่ผมขี่ม้าแล้วนะครับ
<laughs>
ครับผม
ผมบอกได้เลยผมเป็นคนไม่โลภมากครับ
ครับ
พอแค่นี้ใช่ไหมครับ ปั้นให้ปั้นให้
เกือบแล้วนะเนี่ย
ครับผม
แหมถ้าหลุดไปจบเลยผมไม่มีวันหยุดครับผมจะไปต่อครับ
โอเคครับ
มาแล้วฮะ
เชิญครับ
คุณบอกว่าไปต่อถ้าเกมหน้าคุณพลาดนะครับ
เอออะไรนะฮะ
ทรัพย์สินที่คุณได้มาครับไม่ได้เอากลับบ้านเลยสักอย่างหนึ่ง
ผมถามคุณคำเดียวครับ
ครับ
ครับ
ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยมารายการเขาอยากได้อะไรครับ
อยากได้สมบัติของเราเนี่ยแหละครับ
โถคุณครับผมมามาตัวเปล่าครับการที่ผมจะกลับไปตัวเปล่าแล้วมอบแต่ความสนุกแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วครับ
โอ้โห
พระเจ้าครับ
ครับ
ครับผม
แต่แต่ว่าขอไปต่อนะครับ
ครับผม
<laughs>
โอ้ตอบได้หล่อมากนะครับ
อยู่ในวงกลมนี้ใช่ไหมฮะ
วงกลมนี่เลยครับ
อยู่ตรงนี้แหละครับ
คุณผู้ชมครับ ถึงเวลาสำหรับเกมที่สามแล้วคอมพิวเตอร์แรนดอมครับ
สุดยอดนะฮะคอมพิวเตอร์
มาแล้วครับ
เคยรวนไหมเคยรวนไหมไม่เคยนะ
ไม่เคยลวนครับ
ไม่เคยรวน
ไม่เคยครับ
สำหรับเกมที่สามของคุณหยวน
คือ
นั่นคือเกม
อะไรครับเนี่ย
เกมคู่หูขวางนรกครับงู
เกมคู่หูขวางนรกเกมนี้ผู้แข่งขันสามารถวิ่งเข้าไปหยิบของรางวัลในห้องได้เลยครับแต่อุปสรรคก็คือสองคู่หูนรกที่จะคอยขัดขวางอยู่หน้าประตูห้องถ้าทำสำเร็จภายในหกสิบวินาทีถือว่าผ่านครับ
โอ้โห
โอ้โหทำไงดีเนี่ย
เรียกว่า กาดสองคน
ครับ
ครับผม
ใส่ชุดเป็นเหมือนกับบับเบิ้ลไว้ขวางทางไม่ให้คุณหยวนเนี่ยเข้าไปในห้องคลังสมบัติของเราดูจากทรงแล้วผมว่าไม่ไหวแน่นอนครับ
ใช่ครับหมายถึงหยวนนี่ไม่น่าจะไหวใช่ไหมครับ
ไอ้สองคนนี้ไม่น่าไหวครับ
ไม่ใช่
ตัวเบ้อเร่ออย่างนี้จะไปเอาเขาอยู่เนี่ย
ว่า อ๋อโถนี่นักบอลทีมชาติมาก่อนนะสองคนนี้
โอ้ธีรเดช
โอ้โห
กล้ามขานี่เป็นมัด
อย่างนั้นเลยนะ
ครับผม
คุณจะต้องฝ่าไอ้สองตัวนี้ไปให้ได้
แข็งแรงครับแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรง
โถพี่เดี๋ยวลองดูลองดู
ลองดูลองนี่ไง
เอ้ย
อ่าแฮะแฮะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้ตัวนี้สู้ไว้ตัวนี้
สู้นะฮะสู้นะฮะ
สู้
สู้ไว้
สู้นะฮะ
คนนะสู้คนนะ
เฮ้ยไอ้ตัวตัวนี้ตัวนี้
เออสู้คนนะฮะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
คนนะฮะ เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นก่อนใจเย็นๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้
ขวาง
ก่อน
นี่สู้เว้ยเฮ้ย
นรกจริงๆเฮ้ยสู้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 
เฮ้ยสู้เว้ยเฮ้ยสู้เว้ยเฮ้ย
รายรายการเราไม่เอาไก่กามาครับคุณหยวนครับ
อ่า
เฮ้ยไอ้นี่มันแข็งแรงนะเนี่ยไม่ธรรมดา
ต้อง คุณเตะไปเขาเตะสวนนะฮะ
ประมาทไม่ได้
เฮ้ยมัน
ครับ
แต่เตะไม่ถึงแล้วฮะขามีแค่นี้
เฮ้ย
ประมาทไม่ได้ครับ
เออเอาแน่แน่
คุณหยวนครับ
หูเสียวเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่พร้อมใช่ไหมครับ
พร้อม
พร้อมครับโอ้โหนะคะเนี่ยพอบอกว่าพร้อมก็มาบอกว่าไม่พร้อม
เชิญครับ
ครับผม
จุดสตาร์ทครับ
ประจำที่เลย
ขอคู่หูนรกของเรานะครับยืนตรงกลางเวทีครับ
พวกคุณจะต้องทำหน้าที่นะครับที่เป็นนายเขาเรียกว่านายทวาร
โอเคครับ
เขาเขาจะเขาเขาจะไปวิ่งหรือยังไง
คุณหยวนครับ เดี๋ยวผมเขาจะออก
ผมเอ้า ก็เจอกันนี่ครับสองหนึ่งโหด
ออกสตาร์ทออกสตาร์ทมา
อ๋อ จะแท็ก
ยัดเข้าไปเลยนี่ครับ
แท็กให้กระเด็น
ใช่
อัดเข้าไปให้เต็มที่
คุณผู้ชมครับเอาใจช่วยคุณหยวนของเราด้วยนะครับจะทำสำเร็จหรือเปล่า The sixty Second Game ครับ
หกสิบวิพิชิตแสน
Three, two, one,
ไปครับ ไปครับ
แม่เจ้าเห็นหุ่นคุณหยวนแล้วเหนื่อยใจแทนคู่หูขวางนรกของเราจริงๆเอาเป็นว่าช่วงหน้าเรามาลุ้นกันว่าคุณหยวนจะผ่านด่านนี้ไปได้หรือไม่กับ The sixty Second Game หกสิบวิพิชิตแสน
ไปครับ ไปครับ เอาละฮะ โอ้ย โอ้ยทำไมมันง่ายอย่างนี้
ห้าสิบห้าวิ
โอ้โหเวลาเหลือเฟือเลย
เหลือเวลาเหลือเฟือห้าสิบวินั่งดูเลยใจเย็นๆนั่งดูเลยใจเย็นๆ
เหลือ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  เหลือเหลือเลย
สี่สิบวิโอ้โห สี่สิบห้าวิสี่สิบห้าวิ
หนักเว้ย
เอาละครับเหมือนเริ่มหนักเหมือนหนัก
สามสิบห้าวิสามสิบห้าวิ
เขาจะเอาตะแกรงออกไปทำไมล่ะฮะ
ยี่สิบเก้าวิ
ยี่สิบ เหลือนะครับยี่สิบกว่าวินาที
ล้อเล่นเหลือแค่ห้าวิ
มาแล้วครับ
ยี่สิบวิ
มาแล้วครับ เขาแบกอะไรออกมานะครับเชิญนะครับเชิญนะครับ
หรือแหมคุณหยวนถึงกับคลานกันเลยทีเดียวนะครับจนสามารถเข้าไปคว้าถุงผ้าปริศนาออกมาได้แต่ข้างในจะเป็นอะไรไปชมกันเลยครับ
คุณทราบไหมครับว่าข้างในนี้มีอะไรอยู่
ตอนแรกผมคิดว่าของต้องมีค่าเดี๋ยวนะฮะ
ครับผม
ครับ
แต่พอจับไปปุ๊บ
เฉลยให้เดี๋ยวนี้เลยไหมครับ
นี่คือถุงทรายครับ
ไม่ใช่
ทรายล้วนๆ
ไม่ใช่
คุณก็อย่าล้อเล่นดิ
ใช่ครับ
อ๋อได้ยินว่าเป็นทรายเนี่ยถึงกับหน้าถอดสีเลยเหรอครับคุณหยวน
เสียงทรายไง
คุณผู้ชมครับวันนี้คุณหยวนได้ข้าวกระสอบหนึ่งครับ
ถุงทรายอะแล้วคุณเอามาวางทำไมอะ
เออ หุงให้ปุยๆนะครับ
อ้าว ไม่ใช่ทีมงานของเราเนี่ยบอกแล้วนะครับว่านี่คือเงินจำนวน
เรามาดูดีกว่าข้างในนี้นะครับ
ตะกี้ทิ้งไว้เพราะเป็นถุงทรายอ่ะ
หนึ่งหมื่น บาท
อ๋อหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลยครับ
ถูกต้องครับแต่ว่าเรา เราบรรจุเหรียญเอาไว้ทั้งหมื่นหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ
นี่นะครับเป็นเหรียญบาทนะครับ
อ่า
เอาผมคิดว่าทราย
ผมแกล้งคุณผมอำเล่น
เดี๋ยวจะ ให้ดูนะครับข้างในนี้เห็นทะลุนะฮะ
ครับ
โอ้
เป็นเงินเหรียญบาท
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นเหรียญคร
อ่
โอ้โห
ับ
าแปลว่าคุณได้เงินสดไปในรอบนี้หนึ่งหมื่นบาท
สุดยอดเลยโอ้โหนี่ถ้าไม่ใช่หยวนถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะแบกมาไม่ไหวนะครับ
เออ ครับ
แต่เมื่อสักครู่นี้ไวมากเลย
เมื่อกี้บอกถุงถุงทรายเกาหัวใหญ่เลยนะ
ไม่ไม่ ครับ ตอนแรกจะเอาจะเอาเครื่องซักผ้าแล้วไง
ทำไงดี
เออ
เออเห็นแล้ว
หยิบนะโอ้โหสบายด้วยแบบเฮ้ยได้ไหวว่ะ
แล้วยังไง
แต่ว่า คิดอยู่เอาของที่มันมีมูลค่าหน่อยดีกว่า
ถุงทรายเหรอตอนนั้น
ก็คือเห็นว่าถุงนี้มันวางอยู่แปลกๆไง
ครับผม
อ๋อ
พอหยิบไปปุ๊บได้ยินเสียงแล้วว่ามันเป็นเหมือนเสียงทรายชนกัน
ครับ
ก็รู้แล้วว่า
ครับผมสงสัยที่บ้านช่วงนี้น้ำท่วมอยู่ใช่ไหมครับ
เอาละครับตอนนี้ถึงคิวที่คุณต้องตัดสินใจนะครับว่าคุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้ครับ
ถูกต้องครับ เอาละ เรามีเวลาให้คุณคิดนะครับ สิบวินาที
เอาไงดี
คุณต้องไปต่อสิคุณหยวน
โถคุณเห็นรถที่ผมขับมาไหมครับ
เห็นครับ
เห็นครับ
อีโคคาร์
อ๋อเอาไปไม่ได้เรามีจัดส่งไปที่บ้านให้
มีจัดส่งให้ด้วย
มีครับมี
ใช่
ถ้าคุณมีจัดส่งให้
มีครับ
ผม ไปต่อครั
โอ้
บ
ตอนนี้เรามาสรุปเกมที่สามกับเกมคู่หูขวางนรกซึ่งคุณหยวนก็ผ่านไปได้กับรางวัลเหรียญบาท หนึ่งหมื่น เหรียญนั่นเอง
โอเค
ครับ
คุณหยวนครับ คุณได้มาสามชิ้นแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้มาลองดูดีกว่าว่าเกมที่สี่ของคุณจะเป็นเกมอะไรคอมพิวเตอร์แรนดอมครับ
ดูเหลี่ยมแล้วยากแน่ๆ
ไม่แน่ไม่แน่เกมเราง่ายๆ
แต่เกมเมื่อกี้ถือว่าไม่ยากเลยสักเท่าไหร่
ใช่ถ้าเป็นถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กอะไม่รอด
นะ นะ
คือหยวนด้วยพละกำลังแล้วคือแม่งได้ทุกอย่าง
มาแล้วครับเกมที่สี่ของคุณหยวนเกม
แหมกำลังมันอยู่เลยซึ่งวันนี้คุณหยวนก็ผ่านไปได้ถึงสามเกมพร้อมกับรับของรางวัลไปถึงสามชิ้นทั้งตู้เย็นขนาด หกจุดแปด คิว ทีวี แอล อี ดี ขนาด สี่สิบเก้า นิ้วและเหรียญบาท หนึ่งหมื่น เหรียญพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันต่อว่าคุณหยวนจะแรนดอมได้เกมอะไรและจะผ่านไปได้หรือไม่กับ The sixty Second Game หกสิบ วิพิชิตแสน
เกมหน้ามันก็ง่ายๆแบบนี้เบเบ
นี่ไอเรื่องเล่นเกมเนี่ยไม่เคยเครียดเลยมาเครียดไอสองพิธีกรเนี่ย บิวจังเลยไอ้นี่ก็ไปต่ออย่าเลยไปต่ออย่าเลยไปต่อไม่ไปไหนแล้ว ขอกำลังใจหน่อยแล้ว